สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้าสบายดียามเช้า ทักทาย FC อยู่ทุกหมองทุกบ่อนเด้อ มาอัปเดตให้เบิ่ง มาอัปเดตให้เบิ่งปูกระเบื้องปูกะโล ยังอีก2ห้องครึ่งพี่น้อง ความกว้าง1 2 3ยังอีก2ครึ่ง แต่เขตนี้ไป หาทางขึ้น ส่วนรูปภาพกะ ยังบ่ทัน คืบหน้าเนาะยังซ้ำเก่าที่ป้าเม้าถ่ายให้เบิ่งเมื่อหั้น ยังซ้ำเก่า ส่วน ภาพที่ป้าเม้าให้เขียนสื่อศรัทธาลง ก็บ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันแล้วเนาะ FC ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญทั้งป้าเม้าเนาะ หรือว่าน้องเนาะผู้ใจบุญ เพิ่นจองมา2ภาพ สื่อศรัทธา แล้วก็ อุทิศถึง ญาติหั่นล่ะเนาะญาติ เพิ่นบ่ทันเฮ็ดสำเร็จพี่น้อง ป้าเม้าให้เขียนชื่อ ให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะจอง2ภาพนี่ ส่วนที่เหลือก็เป็นศรัทธาอ้ายแม็กทิวทาง USA ยังบ่ทันสำเร็จเนาะ ส่วนที่ ยังค้างกับทางพี่พี่น้อง บ่ทันสำเร็จข้างทางเหนือ ข้างทางเหนือเนาะบ่ทันสำเร็จเว้าเฉพาะภาพพี่น้องบัดนี้ก็สิ ทั้งพื้นกับปูกะโลปู อันวางปีใหม่ได้หยุดอยู่บ่ โอ้หยุด2มื้อ ก็ไว้เติบอยู่ซะเนาะหยุด2มื้อได้ครึ่งอ่ะสบายดี สร้างก็บ่แม่นไผดอกพี่น้อง ลูกเคยพอเลิศ ลูกเคยพอเลิศกับทีมงาน เออ <laughs> เออ โดย หยุด2มื้อวางช่วงปีใหม่ เนาะ อีกประมาณทิศกว่าเพิ่นว่า อีกประมาณทิศกว่าคือสิแล้วอยู่เพิ่นมันกว้างเด้มันใหญ่เนาะศาลานี่ ศาลามันใหญ่ กว้างขวางดี มื้อวานนี่บ่ได้พาเบิ่งพาชมพี่น้อง เพราะว่าเขาไปเฮ็ดใบพาสปอร์ตอยู่ในเมืองจนค่ำจั่งได้ลงมาเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสลงมาอีก ลงมาวัดวาอารามพามาเบิ่ง อย่าไปใกล้ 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 อย่าไปใกล้อันนั้นลูก เว้ากับท้าวบอส ท้าวบอสลงมานะ อย่าไปใกล้ศาลา ไม้สิตกลงมาใส่ บ่เห็นบ่พ่อเฒ่าเฮ็ดอยู่เทิงบ่ โอ้ย ช่างเฮ็ดอยู่เทิง ผู้ช่างใหญ่ เห็นบ่พ่อเฒ่านั่งอยู่เทิง น้องบอสเห็นบ่ เมื่อวานนี่ยกเสาขึ้น โห ดึก สิเฮ็ดเวียก โอ้ย จะแม่นมันขี้สะหาวค่ะ น้องบอสอยากเฮ็ดเวียก สิขึ้นได้ซั่นบ่ บักหำสิเฮ็ดเวียกหยัง เอาไปจุ ไปจอมดินนำแม่เฒ่า ฮะ พ่อ ไปขุด ไปขนดินนำแม่เฒ่าพุ้นจ้ะ ไป ไป ขนดินบ่ บอสสิเฮ็ดเวียกหยัง หึ เฮ็ดหยังลูก พูดพ่อใหญ่ลงมาละ พ่อใหญ่แม่ลงมาละพ่อ เอามา มา บอสสิเฮ็ดเวียกว่าซั่น จักสิเฮ็ดเวียกหยัง
ไปเฮ็ดเวียก
เด้เพิ่นเด้ บอสสิเฮ็ดเวียก
โอ้
โอ้
เบิ่งผู้เฮ็ดเวียก
ขี้โม้
สบายดีพี่น้อง รายงานแล้วแน่พี่น้อง มันมีมือถือ บ่มีมือ สบายดี
วันนี้แม่ไปหิ้วนำพ่อเฒ่าพุ้น สิเฮ็ดเวียกนะพุ้น
ตัดไม้
บักแน่พ่อเฒ่าหิ้วอีลุงปุ้งพั่ว บอสสิเฮ็ดเวียก สิไปตัดกกไม้ว่าซั่น ตัดกกกอกอยู่ทางทิศตะเวนออก น้องบอสอยากได้ค้อนมาเฮ็ดเวียก เอ้ย เมกะ บอสสิเฮ็ดเวียก โอ้ บอสเฮ็ดเวียกเป็น ทุบขี้ดิน <laughs> โอ้โห เมกา เมกา ทางนั้นก็สวนดิน โอ้ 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 อย่ามาถูกใกล้กันลูก มันสิถืกหัวกัน
ຖືກຫົວກັນບໍ່ຈິ
แม่น มันสิถืกหัวกัน
เฮ็ดวຽກຕົວນີ້
แม่น มาเบิ่งทางพี้ อันนี้เหง้าตาลพี่น้อง ความใหญ่ของเหง้าตาล มี FC เพิ่นว่าย่างอ้อมเบิ่งดู มันจะก้าวขาเพิ่นน่ะ มันคือใหญ่แท้ เหง้าตาล พ่อใหญ่พาลูกหลานถมดินทางพี้ โอ้ย คิดอยู่ งามบัดนี้ ถมแต่ว่าบ่ทันทั่วดอก
หยุดก่อนบ่
หยุดก่อน แม่น
ไงเด้อลูก
เอาเลย เอาเลย ก็ได้ว่าผู้สาวซั่นดอก
สาวคือกันนั่นแหละ ผู้สาว
ของอัดดาอัตตา
เลี้ยงอะนะ
แม่สาวทิพย์
มาสู่หากับคนได้ช่องรถ
เออ เจ้าหากันลงมา
เอาบ่ไปเอาอันนั้น
เออ
เอาไม้มาดังไฟเลย ฝนตกแล้วเว้ย
เอาดินถมลงเลยบ่พ่อ
ถมเลย
มันเน่าอยู่พื้นพุ้นเนาะ
ถมเข้าไปเลย
ถมเลย ให้มันเปื่อยอยู่กับดินเลย พ่อใหญ่ว่ะ โอ้ คักคักคัก
ดินบ่พอ
ดินบ่พอ ซ้ำบ่พอ
บ่ บ่
นี่
เฮ็ดดินมาใส่ คนมาเฮ็ดมันแม่ครัวเขาว่าเขามาเฮ็ดครัวแบบมาเบิ่งมันบ่สะอาด มัน
แม่นหั้นแหละ
สะอาดจังหน่อยนะ แค่นี้
เฮาว่าอยู่มื้อน่ะ โอ้ย คือบ่มา มื้อน่ะแฮงกะหก มาเบิ่งเพิ่นเขี่ยวให้ เออ ไคแน่บัดแนวนี้ กองไม้จนย่างบ่ได้
แล้วจังเอามาเฮา มื้อนั้นเขาพาขึ้นไปชี้เขาแล้วบองเขาค้นหา แปลงบ่อนนี่มันยังไคเด้
เออ
เพราะว่าเพิ่นย่างไปย่างมา ที่ได้ร้ายเป็น
ให้เอาลงอยู่พอเอ้ยกกไม้นะ
ใช่
นี่เล่นนี่ มันใหญ่มันสิเอาลงไว้มันสิทับหลังคา
ดอก
ดินบ่พอซ้ำ ถมทางนี้ ดินน่ะมีแต่เท่านั้นละว่าพอ
ญาติเอาช่องนี้
โอ้ยบ่พอดอกเบิดแหละ
เบิดเลยเด้ก็ถามเขานี้มันแล้วเดี๋ยวเอามาอีกนี่นะกันแล้วนั่นนี่ สิได้ปัดเอานี่มาใส่น้ำอีก
นี่หมองนี่
เออ
ใส่ก็บ่พอคือเก่าเนาะพอมันบ่หลายหักไข่แน่อยู่
ให้แน่แล้ว
ไข่กว่าบ่ทมอยู่
แล่นน้ำหลังอันนี้ก็ดี
ผมได้สำ
คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนเริ่มทยอยมาละ เริ่มหลายละสั่ง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาแน่ ขออวยใส่ให้พร FC ทุกท่านทุกคนที่เขาติดตามเขาเบิ่งเขาส้มพร้อมกับผู้มีศรัทธามาเฮ็ดมาทำเนาะ กำลังสับกำลังเหือแห้งข้าวปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างขอให้บุญรักษาเบิดสุขุสุคนบุญโน้นนำเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดี